สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางของ พี่ FC ใจดีมาฝากเนาะแนวทางรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวนะคะของ พี่ FC ใจดีนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ค่ะ จังใดนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ พี่ FC ใจดีมีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่คะการันตีเลยว่าสั่นขอท้าพิสูจน์ว่าสั่นเด้จังได้รัฐบาลไทยล่างเนี่ยต้องมีเลขนี่โผล่มาให้เห็นแน่นอนนะคะ จังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กันก่อน เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกดไลค์กดแชร์แล้ว ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งฝากกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือนั่นเองค่ะสำหรับมือนี้นะคะ มาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ฝากแจ้งเตือนหน่อยนะคะ คลิปก่อนหน้านะคะเซียนซองได้ลงไปสำหรับแนวทางนะคะ เอาอกเอาใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยากได้ตัวเลขซอยลดต้นทุนนะคะ ก็คือแนวทางเลขดับล่างพ่อร้อยเอ็ดนะคะสองสูตรยี่สิบคู่ยี่สิบหาง จัดทำลงให้แล้วคลิปก่อนหน้าไผที่รออยู่สามารถเข้าไปดูเข้าไปเอาแนวทางตัวเลขกันได้เลยนะคะ ลงให้แล้วคลิปก่อนหน้านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกัน หา FC รอคอยอยู่นะคะ ถามกันเข้ามาหลายเส้นซองน่านนำเสนอโพดว่าสั่นเอานี่ทำไมเนี่ยไม่อยากเขากล่องน้ำจังใดอยู่นี่เออ <laughs> สมุนนะคะมาเฝ้านะคะองคลักษ์พิทักษ์เซียนส่องว่าสั่นอ่าเพิ่นซื้อว่าโชคชัยคุณดีคุณพ่อคุณแม่เออแม่เพิ่นตั้งให้ว่าสั่นเพิ่นอ่าเป็นสุนัขจังใดว่าสั่นคือไล่คืองัวให้ว่าสั่นเพิ่นก็เลยตั้งโชคชัยไปซะนี่เออก็เลยกลายเป็นสุนัขที่ชื่อเหมือนฟาร์มเนี่ยฟาร์มงัวนะคะฟาร์มโชคชัยนะคะประมาณนั้นเออมันเกี่ยวยังกันกับตัวเลขแล้วเว้าสู่ฟังซื่อๆหามีผู้สงสัยสันดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะเว้าถึงแนวทางของ พี่ FC ใจดีนะคะล่างอย่างเดียวนะคะงวดเมื่อกี้กะต้องยอมรับว่าหลุดไปพลาดไปนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่ ตัวเลขแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะบ่มีไผสิบอกเลขถูกไปตลอด และก็บ่มีไผนะคะที่สิ ถือเลขไปตลอดนะคะ มีถูกมีไม่ถูกนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นแบบนี้นะคะ และก็ที่สำคัญบ่มีไผหูอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลขถือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะบ่มีไผสิไปหูดอกว่ามันสิออกตัวใดแท้ ว่าแม่นล็อกว่าแม่นกันไว้เต็มที่แล้วก็ยังหลุดยังขาดก็มีนะคะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะแต่บอกเลยว่างวดนี้ค่ะสิบหกมิถุนายนหกแปด พี่ FC ใจดีบอกเลยการันตีเลยขอท้าพิสูจน์ว่าสั่น ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยเลขล่างเนี่ยเออหรือว่ารัฐบาลไทยในงวดนี้เนี่ยบอมีเลขนี้โผล่มาให้เห็นนะคะ จะ ขอลาวงการว่าสั่นคุณบอกคุณแม่เออฟันธงเลยนะคะจังใดก็ต้องมีโผล่มาเอออ่ะลองเบิงนะคะกะเนาะที่จริงเจ้าซองกะบ่ได้อยากให้เอ่อพี่เพิ่นฟันธงแบบนี้หรอกเพราะว่ากันยังอยากได้แนวทางเพิ่นอยู่นะคะสิถือบ่ถือกะมี FC รอคอยอยู่นะคะแต่ว่าความหมายที่เพิ่นกะฟันธงกะเอ่อท่าแบบเนี้ยก็แสดงว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจแห้งประมาณนั้นคุณพ่อคุณแม่อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะคะก่อนที่เราจะดูแนวทางตัวเลขขอขายของสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะครีมดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำผิวหน้ามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื่นนะคะอยากได้ครีมดีๆไปใส่นะคะให้เจ้าของผู้จบผู้งามขึ้นนะคะเซนซองแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวลักนะคะ สิเอิญว่าครีมรักษาฝ้าก็ได้นะคะเอิญว่าครีมหน้าขาวก็ได้เพราะว่ามันครอบคลุมไปเบิดทุกอย่างเลยนะคะเป็นฝ้าเป็นกระใส่เอียงบ่เศร้านะคะหน้าดำหน้าแลนะคะอยากได้ตัวซอยดีๆลองเอาไปใส่เบิงตัวนี้นะคะทาก่อนนอนอย่างเดียวนะคะใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกนะคะเจนซองบอกเลยว่ามีผลลัพธ์ให้เห็นแน่นอนนะคะหน้าดูขาวใสขึ้นฝ้ากระดูจางลงภายใน สองถึงสี่ กระปุกนะคะตัวนี้สองกระปุกห้าห้าศูนย์ส่งฟรีค่ะสี่กระปุก หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะผู้ใดอยากคุ้มนะคะแล้วก็อยากเห็นผลไวกะเอาไปสี่กระปุกเลยนะคะทาเยอะๆทาหนาๆนะคะใครอยากงามเร็วกะโบกเข้าไปหนาๆมันก็สิเห็นผลไวกว่านะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากประหยัดกะทาบางๆกะเห็นผลคือกันแต่ว่าก็จะซาแน่นะคะลองเอาไปใส่เบิ่งคุณพ่อคุณแม่คะแล้วก็มีครีมกลางเว้นนะคะครีมกลางเว้นนะคะก็คือครีมกลางวันนั่นเองนะคะก็คือครีมกันแดดละว่าง่ายๆเนาะเป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะทาปุ๊บนะคะกันแดดเมืองไทยได้ด้วยแล้วก็ทำให้หน้าดูขาวขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับหลังทาทันทีนะคะตัวนี้ก็ใส่ดีขึ้นกันนะคะผิวขาวผิวสองสีผิวคล้ำใช้ได้หมดเลยนะคะเขาจะกลืนเข้าไปในผิวนะคะปรับ ความขาวเนาะให้เข้ากับผิวหน้าของเฮานะคะตัวนี้กระปุกละสองศูนย์ศูนย์นะคะมีพร้อมส่งให้ทุกท่านเลยนะคะถ้าใครสนใจก็เบอร์ติดต่อตามนี้เลยค่ะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ค่ะโทรมาก็ได้แอดไลน์มาก็ดีค่ะเซียนซองเป็นคนดูแลเองตอบเอง แพ็คของเองส่งเองนะคะดูแลให้หมดเลยนะคะบ่ต้องย่านว่าสั่งกับเซียนซองแล้วบ่ได้ของไม่มีใครไม่ได้รับของถ้าเกิดว่าสั่งกับเซียนซองเท่านั้นนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ได้เลยนะคะโอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ เข้าสู่แนวทางตัวเลขบัตรที่นี่อ่าถามมาโดนแล้วหิมฟ้าวเว้าว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยก็ให้หนูแน่นะคะให้หนูแนะนำสิ่งดีๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถอดสิเอาตัวตัวเลขไหลเออความสวยความงามกับ ทิมบ่ได้ที่คุณพ่อคุณแม่อ่ะคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะที่อาจจะพัดวีหน่อยนะคะแบบปัดนั่นปัดนี่นะคะมาอยู่ทงหน้านะคะแม่งวีคุณพ่อคุณแม่หลายหลายมันบ่ไปตอมหมองอื่นนะคะมันสิมาตอมหน่วยตากับผู้ดังนู่นนี่ล่ะเออหนูก็งงอยู่หนูสิไปสัมภาษณ์มันอยู่ดอกไม่ตอมตัวอื่นก็บ่ไปตอมนะคะสิมาตอมนี่อ่าสิมาแล่นเข้าตาเฮาสิมาแล่นเข้าจมูกเฮาจังซี่จักมันยังจังเป็นจังสั่นซั่นดีเออสร้างเป็นก็เลยต้องเอ่อพัดวีหน่อยสักนิดนึงนะคะไล่เขาแน่จักหน่อยเนาะอ่ะมาดูแนวทางของ พี่ FC ใจดีกันดีกว่านะคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ พี่ FC ใจดี ล่างอย่างเดียวค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหกมิยอ หกแปดนะคะทายทางนี้ก็ย้อนแสงดิ <laughs> ขนาดก็เป็นคึมๆค่ำๆแถบนี้โอ้ สำหรับงวดนี้นะคะเลขเด่นฟันเม็ดเดียวนะคะ พี่ FC ใจดีนะคะฟันเด่นล่างเม็ดเดียวฟันไปที่เลขหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งล่างเม็ดเดียวนะคะจับคู่มาทั้งเบิดสี่คู่สี่หางนะคะบอกว่าทานหนึ่งสิมานี่คือสิจับคู่มากับ หนึ่งหนึ่งวสัน หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วกะหนึ่งเก้าค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะคุณพ่อคุณแม่คะอ่าสามารถคอมเมนต์มาพูดมาคุยได้นะคะว่าคุณพ่อคุณแม่มักบอนะคะเลขหนึ่งในงวดนี้เป็นตะมาบอเนาะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเด้อนะคะเซียนส่องก็อยากเตือนแน่นะคะถึงแม้ว่า พี่ FC เพิ่นสิมั่นใจแห้งว่าจังได้ก็ต้องมาล่างอย่างเดียวนี้ละเฮากะอย่าลืมกันเพื่อกันพลาดน้ำแน่นะคะถ้าชื่นชอบในแนวทางเลขตัวนี้ อย่าลืมกันบนไว้หน่อยสักนิดนึงนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเพื่อไม่เป็นการเสียใจภายหลังนะคะหนึ่งอาจจะมาจริงๆก็ได้นะคะเพราะว่าความแม่นยำในการคำนวณของพี่เพิ่นกะค่อนข้างโอเคนะคะสำหรับเลขเด่นเนาะบางเทื่อนะคะมันก็ลอยขึ้นบนก็มีคือกันนะคะบางเทื่อมันก็ลงล่างคือจังเพิ่นว่านะคะเฮาเป็นผู้เบิ่งผู้หาแนวทางก็ต้องพลิกแพลงให้เป็นนะคะบ่แม่นว่าเพิ่นบอกล่างก็สิไปใส่ตารางเต็มที่โลดมันก็บ่แม่นเนาะยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยกันแล้วกันนะคะอ่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะแนวทาง พี่ FC ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเด่นวิ่งล่างไปที่เลขหนึ่งนะคะจับคู่มานะคะก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง เก้าค่ะ อ่าแคปได้เลยค่ะ มากกระจัดคัดกับผ่านคือเกาหันละคุณพ่อคุณแม่คะ อ่ะหลังจากจบคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะมีแนวทางของเอ่อ ล่างอย่างเดียวของอวีระนะคะ ฟันมาไหซีคูล่างตรงตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับว่าจันเอออันนั้นกับที่เด็ดคือกันนะคะ ฝากติดตามไว้แน่ว่าจิมี่โตได้มาตรงกับ พี่ FC ใจดีบอนะคะ ฝากทุกท่านคอยติดตามชมด้วยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะเซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ฝ่าวเฮ็ดแนวทางอื่นๆลงไห้เนาะเพราะว่ายังเหลือหลายสำนักเลยนะคะ ที่เซียนส่องยังบ่ทันได้นำเสนอมือนี้กะวันที่เจ็ดแล้วคุณพ่อคุณแม่คะเดี๋ยวจะได้โทรถามปูซุ่มเงียบเบิ้งนะคะ ว่าปูพร้อมปล่อยรัฐบาลไทยไปถ้าพร้อมปล่อยกะจะ พาโทรสัมภาษณ์ปูนะคะ ว่างวดนี้จะมีที่เด็ดอีหยังมาฝากกันเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ